ปาฏิหาริย์เรื่องพญานาคให้น้ำ สำหรับปฏิปทาของพระธุดงค์กรรมฐานสายท่านพระอาจารย์เสาท่านพระอาจารย์มั่น เมื่อถึงฤดูออกพรรษาแล้ว ท่านก็ลาบรรดาญาติโยมออกธุดงค์ไปยังที่ต่างๆ เพื่อมุ่งหน้าสู่แดนวิมุตติหลุดพ้น โดยไม่มีความห่วงหาอะไรในชีวิต ท่านไม่ยึดติดในสถานที่ ไม่ยึดติดในญาติโยมและไม่ติดในลาภสักการะ ด้วยท่านเห็นว่าการธุดงค์กรรมฐานกลางป่าเขาลำเนาไพร มีเพียงเครื่องอัฐบริขาร มุ้งกลดและกระติกน้ำ แม้จะทุกข์ยากลำบากทางด้านร่างกาย แต่ท่านได้รับความสงบสุขทางด้านจิตใจ ท่านจึงกลับพอใจใฝ่หา ท่านรู้สึกรื่นเริงปิติ ปรีเปรม อาถรรพ์ในอรรถในธรรมยิ่งนักในปีพุทธศักราช 2471 เมื่อออกพรรษาแล้ว หลวงปู่ชอบและหลวงปู่ขาว ท่านก็ได้ออกเดินท่องเที่ยวธุดงค์ร่วมกัน ในปีนี้หลวงปู่ชอบอยู่ในวัยหนุ่มแน่น อายุท่านได้ 27 ปี ส่วนหลวงปู่ขาวอยู่ในวัยกลางคน อายุ 40 ปี ท่านเป็นสหธรรมิกต่างวัยที่รู้ใจกันเป็นอย่างดี ต่างมีความแน่วแน่ มุ่งตรงต่อพระนิพพานบรมสุขโดยถ่ายเดียว โดยต่างก็มีจิตใจเด็ดเดี่ยว อาจหาญกล้าหาญ และมีความอดทนเป็นเลิศ ท่านทั้งสองออกเที่ยวธุดงค์ปฏิบัติธรรม เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายตามป่าตามเขา ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน โดยไม่เกรงกลัวหวาดหวั่นต่อภัยอันตรายใดๆ หรือต่อความเหน็ดเหนื่อย ความทุกข์ยากลำบากใดๆ สมกับท่านเป็นนักรบธรรม นักรบเดนตาย สมแล้วที่เป็นศิษย์เอกที่ลือเรื่องของท่านพระอาจารย์มั่น และสมเป็นพระกรรมฐาน เป็นศากยบุตรพุทธชิโนรสที่ไม่อาจเป็นกันได้โดยง่าย การออกธุดงค์ร่วมกันในครั้งแรกนี้ หลวงปู่ชอบและหลวงปู่ขาว ต่างเพิ่งจะออกบวชเป็นพระธุดงค์กรรมฐานได้เพียง4 พรรษาเท่านั้น ทั้งสองท่านออกจากป่า วัดป่าบ้านหนองบัวบาน ไปทางอำเภอน้ำพ่น บ้านเลา บ้านหนองแวงเดิด เดินมุ่งหน้าลัดลอบป่าเขาออกวิเวก ตามสันเขาภูพานอันเต็มไปด้วยป่ารกทึบ เป็นป่าดงดิบ และสิงสาราสัตว์มากมายสุดขนานับ หาถนนหนทางได้ยากยิ่ง เพราะเป็นสันเขาตลอดแนวทาง ท่านทั้งสองเดินทางตามหลังเขาภูพานไปเรื่อยๆ ค่ำไหนก็หาที่ปรากฏภาวนาและจำวัดในที่นั้น ตามร่มไม้เนินหินโขดหินถ้ำผาแล้วแต่จะหาได้ในทำเลนั้นๆ ครั้นรุ่งเช้าก็ออกบิณฑบาตในบริเวณนั้น บางวันต้องใช้เวลาเดินบิณฑบาตจนเกือบเที่ยงวันถึงจะได้ฉันอาหาร บางวันหาบ้านผู้คนไม่ได้เลย ไม่ได้ฉันอาหารกัน อาหารที่ได้จากชาวบ้านชาวเขาที่มาใส่บาตรให้ ก็จะได้เป็นพวกข้าวเปล่าบ้าง กล้วยบ้าง กบเขียดบ้าง ตามแต่เขาจะหามาได้ หรือเป็นมะขามสัก 2-3 ฝัก ที่ชาวบ้านคิดว่ามันหวาน แต่มันเปรี้ยวสำหรับท่าน ท่านก็นำมาฉันกับข้าวเหนียวประทังชีวิต วันหนึ่งในขณะที่หลวงปู่ชอบกับหลวงปู่ขาว ท่านเดินธุดงค์ไปบนสันเขาอยู่ แดดก็ร้อนมาก อากาศก็อบอ้าวมาก เหงื่อไหลจนเปียกโชกไปทั้งตัว เมื่อเหงื่อออกมากๆ คอก็ชักจะเริ่มแห้ง น้ำในกระติกก็หมด ความกระหายน้ำก็ประดังเข้ามา ท่านทั้งสองจึงได้แต่มองหน้าซึ่งกันและกัน เป็นเชิงถามว่า เราจะทำอย่างไรดี นี่มันก็ไกลหมู่บ้านชาวป่าชาวเขาเหลือเกิน ครั้นเดินไปถึงลำคลองเก่าแห่งหนึ่ง ก็ทำให้จิตใจสดชื่นขึ้นมาทันที ถึงแม้จะยังมองไม่เห็นน้ำก็ตาม แต่ในใจยังคิดว่าเดินไปตามลำธารอีกสักหน่อย คงจะมีน้ำเองแน่ แต่เดินไปเท่าใดก็ไม่มีน้ำสักหยดเดียว มองตามลำธารนั้นจนสุดลูกหูลูกตา ก็ไม่เห็นจะมีน้ำเลย องค์หลวงปู่ทั้งสองจึงได้นั่งพักอยู่ใต้โคนต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งอย่างหมดเรี่ยวแรง เห็นทีเราจะต้องเอาชีวิตมาทิ้งเสียที่นี่ในคราวนี้แน่แล้ว นึกได้เช่นนั้น หลวงปู่ชอบท่านจึงได้อธิษฐานขึ้นในใจว่า ท่านเทวดาฟ้าดินพญานาคพญาครุฑทั้งหลาย จะไม่สงสารพระธุดงค์กรรมฐานที่กำลังจะกระหายน้ำจวนเจียนจะสิ้นชีวิต ต้องยากลำบากสุดแสนนี้บ้างหรือ ชาตินี้ทั้งสองหลวงปู่ชอบและหลวงปู่ขาวบำเพ็ญบารมีธรรมเพื่อความหลุดพ้นมาเต็มเปี่ยมแล้ว ธรรมนั้นย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมย่อมคุ้มครอง และธรรมย่อมบันดาลให้แคล้วคลาดรอดตาย ท่านทั้งสองจะไม่จบชีวิตก่อนที่จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์อย่างแน่นอน ดังนั้นเมื่อหลวงปู่ชอบอธิษฐานจิตเสร็จแล้ว ต่างก็ได้นั่งพักผ่อนอยู่ใต้โคนต้นไม้นั้น ทันใดนั้นเหมือนกับปาฏิหาริย์ สายน้ำก็ไหลจากต้นลำคลองมาอย่างไม่รีรอ เมื่อมองเห็นสายน้ำอันใสบริสุทธิ์ไหลมาอย่างนั้น ก็สุดแสนที่จะดีใจยิ่งนัก ท่านทั้งสองจึงได้พากันอาบทั้งดื่มฉลองศรัทธาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง อินพรหมนาคทั้งหลาย นับเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ยิ่งนัก หลวงปู่ขาวท่านเล่าว่าเป็นเรื่องแปลกประหลาดในการเดินธุดงค์ในครั้งนั้นอย่างยิ่ง เพราะหากไม่เช่นนั้นคงไม่มีชีวิตรอดมาจนถึงทุกวันนี้อย่างแน่เลย ต่อมาภายหลังหลวงปู่ชอบเล่าว่า เป็นพญานาคดลบันดาลน้ำให้ไหลมา เพราะความเลื่อมใสศรัทธาในพระธุดงค์กรรมฐาน ผู้ซึ่งปฏิบัติในอรรถในธรรมอย่างแท้จริง หลวงปู่ขาวท่านก็ยอมรับว่าคงจะเป็นอย่างนั้นจริงๆและท่านเล่าอีกว่าหลวงปู่ชอบนี้สมัยไปเที่ยวธุดงค์ด้วยกันปาฏิหาริย์ท่านเยอะ มีอีกครั้งหนึ่งไปธุดงค์หลงอยู่บนเขา ไม่ได้ฉันอาหารมาเป็นวัน เพราะไม่มีบ้านคนน้ำก็หมด หลวงปู่ขาวท่านว่าอดข้าวนี้พออดได้แต่อดน้ำนี้ลำบาก สักพักหลวงปู่ชอบท่านก็ลงไปแถวแถวซอกหิน ท่านอธิษฐานจิตให้น้ำผุดนะ ผุดขึ้นมาจริงๆนะ ผุดขึ้นมาจากซอกหินก็เลยได้ตักได้กินกันเลยล้างหน้าล้างตาอาบดื่มกันจนหายกระหายแล้ว น้ำนั้นก็หายไป ปีพุทธศักราช 2472 พรรษาที่ 5 ที่วัดป่าหนองวัวซอ สามเสาธรรม ในปีนั้นปีพุทธศักราช 2472 พอใกล้เข้าพรรษาแล้วหลวงปู่ชอบฐานสโมหลวงปู่ขาวอนาลโย ก็พากันเดินธุดงค์กลับมาจำพรรษากับท่านพระอาจารย์บุญปัญญาวุฒโธ ผู้เป็นครูบาอาจารย์ที่วัดป่าหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี ในปีนั้นสหธรรมิกองค์สำคัญที่จำพรรษาร่วมกันกับหลวงปู่ชอบหลวงปู่ขาวมีหลวงปู่หลุยจันทสาโร ซึ่งนับเป็นพรรษาที่ 5ของท่านทั้งสาม หลวงปู่ทั้งสามท่านเป็นสหธรรมิกถือเป็นศิษย์อาวุโสรุ่นแรกๆของหลวงปู่มั่น หากนับอายุพรรษาแล้วใกล้เคียงกันมาก หลวงปู่ชอบอายุพรรษาท่านอาวุโสกว่าเพียงเล็กน้อย โดยท่านออกบวชเป็นพระในฝ่ายธรรมยุตก่อนหลวงปู่หลุยและหลวงปู่ขาวประมาณเกือบ2 เดือน คือท่านบวชเมื่อวันที่ 21 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2467 ส่วนหลวงปู่หลุยและหลวงปู่ขาวท่านญัตติเป็นพระธรรมยุตพร้อมกันเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2468 โดยหลวงปู่หลุยบวชก่อนหลวงปู่ขาวประมาณ 15 นาที สมัยนั้นเดือนมีนาคมถือเป็นเดือนสิ้นปีปฏิทิน ส่วนเมษายนถือเป็นเดือนต้นปีปฏิทิน โดยวันที่ 1 เมษายนถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ หากนับตามอายุหลวงปู่ขาวท่านมีอายุมากกว่าถึง 12 ปีเศษ การอยู่จำพรรษาครั้งแรกร่วมกันในปีนี้หลวงปู่ขาวท่านมีอายุได้ 41 ปี ส่วนหลวงปู่ชอบหลวงปู่หลุยท่านทั้งสองเกิดปีเดียวกันคือปีฉลูมีอายุเท่ากันคือ 28 ปี โดยหลวงปู่หลุยอายุแก่กว่าหลวงปู่ชอบเพียง1วัน หลวงปู่หลุยท่านเกิดเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2444 ส่วนหลวงปู่ชอบฐานสโมท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2444 หลวงปู่ทั้งสองท่านเป็นชาวจังหวัดเลยเหมือนกัน แต่หลวงปู่ชอบออกบวชก่อน ถือตามอาวุโสพันเตในทางธรรม หลวงปู่หลุยท่านให้ความเคารพและกราบหลวงปู่ชอบ แม้หลวงปู่ขาวจะมีอายุแก่กว่ามาก และพรรษาน้อยกว่าเพียงเล็กน้อยก็ตาม ท่านกลับไม่ได้ถือเนื้อถือตัวแต่ประการใด ท่านเคารพในพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด ท่านให้ความเคารพและกราบหลวงปู่ชอบหลวงปู่หลุย สหธรรมิกทั้งสามสนิทสนมกันมาก ท่านอยู่ร่วมปฏิบัติธรรมแลกเปลี่ยนสนทนาธรรมกันเป็นอย่างดี หลวงปู่ชอบเล่าว่า ท่านทั้งสามได้สัญญาเป็นหมู่เป็นหมู่ตายด้วยกัน ใครได้ทำก่อน ได้พบครูบาอาจารย์ก่อนต้องเอื้อเฟื้อกัน เป็นพระบวชใหม่ได้ปฏิบัติธรรมร่วมสำนักมาตั้งแต่ครูบาอาจารย์บุญ ท่านชี้แจงแนะนำได้ตรงใจ ติดอยู่กับสิ่งใดแขนงใด แค่นึกคิดท่านก็ทราบหมด อยู่ศึกษากับท่านได้3 ปี แต่หน้าแล้งก็แยกย้ายกันไป แล้วมาร่วมจำพรรษาด้วยกัน เมื่อท่านมรณภาพแล้วก็มาอยู่กับท่านครูอาจารย์มั่น นับแต่พรรษาน้อยจนมาเป็นพระเถระผู้ใหญ่ เป็นกัลยาณมิตรที่เอื้อเฟื้อเกื้อกูล ต่อกันตลอดจนจวบปัจจุบันแห่งบั้นปลายชีวิต เป็นสามเสาธรรม